ครับผมก็สวัสดีทุกท่านวันนี้อยู่ผมจนงเกมเมอร์ทีวีในคลิปนี้ก็เอามาวิเคราะห์ Game Boy มาเล่าให้ฟังนะ ว่า Game Boy เนี่ยคือออกวางจำหน่ายเมื่อวันที่ 21 เมษายนเมื่อปี 1989 นะว่าสมัยนั้นเนี่ย Game Boy เครื่องนี้ ก็ถือว่าขายดีประมาณนี้จนกระทั่งในประวัติของอเมริกาเนี่ยมันก็ได้เปรียบประมาณนี้เพราะว่าในประวัติในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างประวัติเกม handheld เนี่ยมันก็ใช่นะว่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพวกสมัยปอน Gen 4จะออกเปิดตัวอย่างเช่น Super Famicom กับ Mega Drive ประมาณนี้ คือว่าในช่วงปลายยุคของเกม 8 บิตนะประมาณนี้ แล้วก็จนกระทั่งเนี่ย Game Boy เนี่ยมันก็เริ่มการผลิตครั้งแรกนี่แหละจนกระทั่ง Game Boy Color เนี่ยมันก็ยกเลิกวางจำหน่ายเมื่อปี 2003 ประมาณนี้แล้วก็คราวนี้จะพูดถึงเรื่อง Game Boy Classic แล้วก็มาวิเคราะห์ให้ฟังนะแล้วก็มีรบกวนคอมเมนต์มาข้างล่างไม่รู้มัน Game Boy รุ่นอะไรออกปีไหนเนี่ยรบกวนเม้นด่วนนะประมาณนี้คือผมว่าอาจจะเทใจรุ่นคลาสสิกมากกว่าแต่ผมไม่ชอบพวก Game Boy Advance เนี่ยแล้วก็ Game Boy Advance SP เนี่ยกลายเป็นเครื่องเกม gen ใหม่ของปู่นินประมาณนี้แล้วก็มาเข้าเรื่องกันนะ <laughs> เข้าเรื่องกันดีกว่าคือว่าพูดถึงเนี่ย ปัวปุ่มกดอันนี้นะดูพื้นฐานนะประมาณนั้นคือว่าปัวปุ่มกดเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างเฉพาะปัวนะแล้วก็มีเขียนหนังสือคำว่า Nintendo Game Boy ประมาณนี้แล้วก็พี่ก็เคยเล่นพวกเปิดปิดประมาณนี้นะถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยก็ลองเปิดดูไปก่อนอื่นนะจะมีเปิด สวิตช์นะ on off ประมาณนี้ก็เป็นแบบสไลด์เปิดปิดนะแล้วก็ เปิดปุ๊บ ปรากฏว่ามันมีกั้นอยู่นะ <coughs> มันมีกั้นอยู่ประมาณนี้โอเคมาปัดเข้าที่เกม เปิดปิดนะว่ามี contrast เนี่ยมาให้ปรับประมาณนี้จะเอาอย่างแสง อะไรประมาณเนี้ยโอเคมาเข้าเรื่องนะคือว่าหากว่ามืดนะเส้นไม่มีเส้นขาดนะ แล้วก็สว่างไปนะไม่มีเส้นขาด โอเคนะคือหน้าตาของเกมเปิดปิดจะเป็นยังไงนะ คือว่ารูปแบบตัวเกมหรือก็ตัวเครื่องเนี่ย ผมว่ามันเอา ขอโทษดิมันเอาใจว่าเทใจของวงการเกมประมาณนี้นะแล้วก็ดูนะ เห็นไหมเมื่อกี้กำลังเล่นอยู่อาจจะมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆคือ เวลาเล่นเนี่ยอาจจะมีรายละเอียดพื้นจะเป็นสีดำนะอาจจะเป็น ภาพอาจจะมัวๆไปนิดนึงหรือว่า ghosting effect ประมาณนี้ข้อดีข้อเสียมันจะต่างกันตรงไหนนะ แต่ส่วนหน้าจอเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยมันจะนึกถึงจอเขียวนะหรือว่าจอเหลืองๆเหลืองประมาณนั้นแต่บางคนนะบางคนก็เถียงว่าโอ้โหนี่มันจอดำใช่ไหมจอขาวดำใช่เปล่ามันคำตอบคือทำออกแบบอันนี้นะแต่เป็นจอ LCD ประมาณนี้แต่บางคนเขาขอเปลี่ยนเป็นจอแบบ backlight แต่บางคนจะเอาขอเป็นจอ IPS ประมาณนี้นะเพราะว่า อยากจะโมหรือเปล่าถ้าใครอยากโมเนี่ย คอมเมนต์ด่วนนะรางวัลไม่มีนะก็มาอ่านคอมเมนต์ไว้บางหาก นะ แล้วก็คลิปนี้ก็มาวิทยาทานของวงการเกมใน สมัยนี้นะเกมเมอร์มือเก่าคงก็อยากได้มากนะ โอ้น้องๆท่านผู้ชมดูที่อยู่ทางบ้านในช่องผมเนี่ยก็ ดูดีๆนะเพราะว่าก่อนอยากจะตัดสินใจว่าราคาเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนเปิดตัวของอเมริกาเนี่ยตลาดของเกม handheld ประมาณเนี้ยราคาเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ขออภัยนะคือรูปแบบของตัวเครื่องนะมาดูกันต่อนะจะเป็นช่องอะแดปเตอร์นะ บางทีก็ซื้อของวันเดียวปุ๊บก็มันไม่มี accessory เพิ่มอะมันก็อุปกรณ์เสริมของตัว Game Boy ของพื้นฐานประมาณนี้อาจจะมีช่องเสียบ อันนี้เห็นไหม นี่เห็นหรือเปล่าเนี่ยแสง เห็นแสงเข้าหรือเปล่านี่จำไม่ได้นะโฟกัส โฟกัสได้ไหมอ๋อได้แล้วนะ นี่แหละคือตัวอันเนี้ยจะเป็นรูปแบบของ ช่องอะแดปเตอร์นะอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้คือช่อง contrast เวลาปรับแสงเข้าเนี่ยหรือไม่ก็ปรับแสงอ่อนแสงเข้ม แล้วก็ อันนี้มี volume เสียงนะ ไว้เปิดปิดเสียงก็ได้นะแล้วก็ ยังมีอีกนะจะเป็นอย่างนี้นะ แกะไม่ได้ขออภัยนะคือ รูปแบบของ ไอช่องเสียบประมาณนี้นะคือว่าหลายคนเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านก็ใครก็ถามให้ผมว่าแล้วเกมเกียร์เนี่ยมันจะซื้อได้ไหมคำตอบคือซื้อไม่ได้มันเพราะว่ามันกินไฟนะมันกินถ่านมันค่อนข้างมันจะ นานเกินไปประมาณนี้แต่ น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยใครไม่เชื่อก็ลองดูได้อะผมว่าอยากได้เกมเครื่องที่เป็นระดับ ยุค 8 บิตในวงการเกม Nintendo ไม่ใช่คอนโซลเป็นเกม handheld ต่างหากนะแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยประมาณออกเครื่อง Atari Lynx เนี่ยในปีเดียวกันใน ออกเปิดตัวอีก2เดือนถัดมาก็จนกระทั่งเนี่ย เกมเกียร์อย่างที่พูดมานี่แหละแล้วก็จนกระทั่งไม่รวมพวก PC Engine นะไปไว้สมัยก่อนเนี่ยราคามันจะแพงมากในยุคนั้นนี่แหละแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยเกมบอยรุ่นที่ถือมาเป็นรุ่น เครื่องอ้วนแต่จนกระทั่งออกวางขายแค่7ปีก็ออกแคมเปญ Play It Loud ประมาณนี้แต่ถืออยู่ในมือเป็นสีเทานะแต่ถ้าหากว่าคอมเมนต์ไว้รบกวนไว้ข้างล่างให้ผมด่วนว่าเอาเกมบอยเสียอะไรนะก็อย่างที่พูดมาเป็น Play It Loud ประมาณเมื่อปี 1995 ก็พิมพ์เมนต์ด่วนประมาณนี้จะเอาสีอะไรนะ ประมาณนี้แล้วก็คราวนี้จะพูดถึงเรื่องเกมนะแล้วก็จนกระทั่งในปีนั้นเนี่ยออก Game Boy Pocket แล้วก็ Game Boy Light ประมาณนั้นนี่แหละ คือรูปแบบของตัวเครื่องนะแล้วก็มาดูกันต่อนะรูปแบบ ของ รังถ่านนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยรังถ่านจะเป็นยังไงนะจะเป็นใช้ถ่าน ยี่ห้อนี้นะ จำไม่ได้นะประมาณนั้นเนี่ยก็ใช้ถ่าน4ก้อนจำนวน เล่นเนี่ยจะได้ประมาณ15หรือ30ชั่วโมงก็แล้วแต่เกมประมาณนี้นะแล้วก็มีฝา อันนี้พลาสติกของแท้เนี่ยก็การหงอกก็ไม่มีประมาณนั้นนี่แหละแล้วก็มี serial number ก็ไม่ต้องพูดถึงเนี่ยแหละ นะคือ serial number อีกเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนี่แหละของวงการเกมนะคือกระจายรุ่นนะแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยออก Gen 9 นะของเกมคอนโซลเครื่องใหม่ไม่ว่าจะเป็นพวก ค่าย Xbox หรือไม่ก็ค่าย Sony ของตระกูล PlayStation ทั้งหลายประมาณนี้นะก็คลิปนี้ค่อนข้างอาจจะเปรียบเทียบกับนี่สิ่งนี้นะ Game Boy Color แล้วก็มาดู Game Boy Color กันดีกว่านะเมื่อกี้ก็อาจจะวิเคราะห์เรื่องกับเกมพกพา Game Boy หลายรุ่นนะพวกรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงใหม่ นะแล้วก็ข้างหลังจะมีอาจจะมีโค้งมน นะโค้งมนประมาณนั้นนี่แหละคือสีรุ่น Limited ผมว่าชอบมากที่สุดนะแล้วก็ส่วนที่ หน้าจอตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นจอขาวดำนะคือไม่รวมพวก Game Boy Pocket กับ Game Boy Light เพิ่มไฟ backlight ไว้เล่นกลางคืนได้นะแล้วก็จนกระทั่งเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นจอสีเป็นครั้งแรกนะแล้วก็ช่องใส่ปรับเกมเหมือนเดิม อันนี้นะอันนี้ผมก็เคยอัดคลิปรีวิวไปผมไม่ได้ลืมบอกคือเป็น Infrared Sensor บางทีก็อยากได้พวกเกม GB Boy ไม่จะเป็น Game Boy Color สีอะไรก็ได้เนี่ย ก็ อยากได้เครื่องนี้นะแล้วก็จะมีไม่รวมพวก Infrared Sensor นะประมาณนั้นนี่แหละ Infrared Sensor เวลาจะเล่นปุ๊บถ้ามีเพื่อนมาใกล้ๆใกล้ๆเนี่ยมันจะใช้ได้มันไม่ต้องใช้สายเคเบิลลิงนะส่วนอันเนี้ยคือสายช่องเสียบ เคเบิลลิงอาจจะใช้เป็นรุ่นใหม่มันเปรียบเทียบกับ Game Boy Pocket แล้วก็ Game Boy เครื่องอ้วนนะประมาณนี้ก็ผมไม่กล้าเปิดประมาณนั้นนี่แหละ คือรูปแบบของตัวเครื่องประมาณนั้น นะแล้วก็มาดู เรื่องของจอสีนะ จอสีจะเป็นยังไงนะแปลกหลายท่านนะคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าโอ้โหนี่มันเกมอะไรนะ คือว่าเอาเกมเปอร์ปิด DX นะ เกมนี้ก็ไม่พากเกมเพราะมันไม่มีอุปกรณ์เสริมประมาณนี้นะแล้วก็ มีไฟล์มีนู่นมีนั่นหมด นะโอเค ประมาณนี้นะแล้วก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วกับมาเปรียบเทียบแล้วก็มาวิเคราะห์ของ Game Boy กับ Game Boy Color นะแล้วก็2เครื่องนี้ แล้วคุณผู้ชมอยากได้ Game Boy รุ่นอะไรก็รบกวนคอมเมนต์ พิมพ์โหวตได้เลยนะ พิมพ์ 1 เครื่องอ้วน DMG-01 หรือว่าพิมพ์ 2 Game Boy Color นะ ก็พิมพ์เม้นด่วนไว้ข้างล่าง ก็คลิปนี้ก็จบปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอีก ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ ไม่ว่ามีเกมอะไรบ้าง หรือไม่ก็คลิปหน้าจะมีอะไรอีก เดี๋ยวรอติดตามชมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ